สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับผมมาพบกับผมในช่องลูกชาวนา channel นะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาตกปลานะครับผมมื้อนี้มากับ พรานหนุ่มครับ มาพรานหนุ่มกับพรานบิวครับมาพรานหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
พรานบิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังมาถึงนะครับ ขออนุญาตแต่งเบ็ด แป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวสิตกสู้พี่สู้น้องเบิ้งนะครับผม พี่น้องหลังจากแต่งเบ็ดเรากะล่องเบิ้งครับนี่ครับ เอาไม้นี่แหละครับใกล้ๆแหละครับ นี่ครับ กำลังใส่เฮียอยู่ครับเฮียก็สิเป็น ล่องเบิ้งมื้อนี้เอาห้ำล่องเบิ้งครับครับใส่เดือนครับนี่ครับ สีปั้นใส่กับตะกร้อครับ นี่กะ พาดนุ่มก็ลงแล้วครับ พี่น้อง ล่องเบิ้งครับพาดอยู่กำลัง เบ็ดก็กำลังสีเล่าแล้วครับ ผมกะ ต่อแล้วครับกำลังใส่เฮียครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวลองเบ็ดกันครับติดตามกันครับผม เดี๋ยวรอชมกันครับผม รอติดตามนะครับ เป็นไงครับพรานบิวมื้อนี้คิดว่าเป็นไงครับไม่เป็นไงครับมื้อนี้คือวะ ฮะ คืออยู่ครับ เห็นตัวปลาไปก่อนเห็นตัวปลาไปครับ เดี๋ยวสัมผัสพรานหนุ่มกันครับ พรานหนุ่ม เป็นไงมื้อนี้ไม่คิดว่าไงนี่ ฮะ
บอกว่าท่านใดหรอก
ฮะ
บอกว่าท่านใดหรอก
แต่ว่าก็ล่องอันสิเทียปอบล่องเมืองอยู่มันวะ โอเคครับผมลองติดตามไปเรื่อยไปสั้นพรานหนุ่มกับพรานบิวมาโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม โอ้พี่น้องครับ หลังจากไปซิดเมื่อกี้กับก็คือครับประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วง่ายไหมกันพี่น้อง ครับเมื่อกี้ซิดตรงหันครับ ง่ายไหมมาพี่ครับพี่น้อง พรานหนุ่มผ้าง่ายไหมครับ ติดตามครับติดตาม นี่ครับไหมครับ ครับผ้าง่ายไหมครับ พี่น้อง พี่น้องครับนี่กะ กำลังลงเบ็ดนะครับผม ลองเบิ่งครับ นี่ครับ มักไปเบิ่งจะเข้าครับเมื่อกี้ประมาณไปชั่วโมงหนึ่งครับก็คือครับก็เลยง่ายหมายครับ โอ้ครับพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้องอยู่ครับเฮ็ดอีกแล้วครับ พรานบิวครับพี่น้อง เตรียมแรกครับ เตรียมแรกของมื้อนี้ครับ พี่น้องครับ อยู่ เป็นไงพี่น้อง โอ้เป็นไงความรู้สึกโอ้จับจับโอ้ โอ้ยกให้พี่น้องมึงดูตัวใหญ่ปะยกพี่น้องมึงดูเป็นไง เป็นไง โอ้เป็นไงสองโปนะ สองโป พานบิวครับพี่น้องโอเคครับผมน้องครับหลังจากได้แต้มหนึ่งกะลงเบ็ดไปก็ครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับแต้มสองพี่น้องเป็นไงอุ้ย ตัวที่สองปลายังครับ พี่น้องปลาอย่างนี้ครับโอ้ย ปลาอย่างนี้ ปลาดุกปลาดุกแค่นั้นนะ
ปลากด
ปลากดครับพี่น้องปลาบึกครับ โอ้เป็นไงครับพรานบิวเป็นไงพรานบิวเป็นไงวันนี้โอ้วันนี้สุดยอดครับวิทย์คนเดียว2ตัวแล้วโอเคเยี่ยมครับพี่น้องติดตามครับผมติดตามครับ
เยี่ยม
พี่น้องเอาอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย พี่น้องครับเอานี่มาแล้วครับพี่น้องเบิ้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 งตัวปลาเบิ้งตัวปลา อุ้ยว้าตัวพี่น้อง
โอ้โหมัน
อู้สุดยอดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวจับยัด เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้มขึ้นมา อุ้มขึ้นบิดขึ้น เป็นไงอุ้ยเป็นไงครับ เป็นไงครับผมรู้สึกอ๋อพี่น้องครับ เดี๋ยว ยกโป้ อู้สุดยอดครับผม แต้มสองครับ ของมือนี้ครับ โอเคครับพี่น้อง แสดงว่ามันกินเนื้อใส่เดือนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเปลี่ยนเนื้อครับของผมยังไม่ได้กินกับหมูเลยครับ โอ้ครับพี่น้อง ว่าไรว่าไรวะเนี่ยโอเคครับพี่น้องก็เก็บปลาครับผมติดตามครับติดตามมือนี้ครับติดตามครับปลาดุกครับ โอเคครับยกให้พี่น้องมึงดูเป็นในตัวเงี้ยว่าปลาดุกแคนาดา ยามพี่น้องยามมือนี้ครับแต้มที่อะไรล่ะเบียว พานเบียว
สามครับ
สี่มันวะ
ที่สาม
สาม
เฉพาะ
แต้มที่สามแต้มที่สี่ครับผม มือนี้ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคอยเก็บปลากันเนาะอยู่เนาะ
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามครับติดตามครับ โอเคครับมาครับกันเบ็ดลมนะครับ โอ้โหครับพี่น้อง มึงครับโอ้ยเตรียมที่ หาว่าจะขึ้นได้ปะครับมึงครับ ติดตามมันครับผม นี่ครับ สุดยอดครับพี่น้อง อุ้ย ขาดครับพี่น้องสายหลีดยังขาดมึง พี่น้อง เอาไหมครับพี่น้องติดตามครับ ติดตามครับ โอ้พี่น้องครับ ได้เวลาครับผมปากดครับเป็นไงครับพรานอยู่เยี่ยม
เยี่ยม
มื้อนี้พรานหนุ่มไปทางไหนวัวพรานหนุ่มไปหาตีเฮียปอมครับยังมามาน้ำมูเลยครับผม สุดยอดครับพี่น้อง ชมต่อไปครับปลาตัว โอเคครับขอเก็บปลาก่อนนะครับพี่น้อง โอเคครับผม ติดตามไปเรื่อยครับ
เอาละครับเอาแล้วอาจารย์เอียวครับ เยอะ เบ็ดกงเลยครับ ดูปลาขึ้นครับ
เอ้ย พี่น้องครับเบิ้ง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ให้พี่น้องเบิ้งนะ
นี่
ไปแล้วไปแล้ว มา เดี๋ยวครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเยี่ยมพี่น้องมาเนี่ยโอเคครับผม
เป็นไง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 
ติดตามครับติดตามต่อไปครับติดตามครับติดตามติดตามครับผม โอ้แก้ว
ดูคันเบ็ดครับดูคันเบ็ด
ดูคันเบ็ดคันเบ็ดกับสีหน้าคนโอ้ยพอแล้ว
อะไรพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมายังมายังมายังโอ้ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ โอ้ยเห็นแล้ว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  โอ้โห
เกาะหลังครับ
นี่ครับตัวเลย
ขอหลังเลยขอหลังเลยรีบเลยรีบเลยเลยรีบเลยโอ้ย
ตัวเลย ตัวนี้ปะ ตัวใหญ่พี่ต้องเล่นก่อน
ให้มันหมดแรง
ให้มาแรงก่อน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โห
คนก็เหนื่อยปลาก็เหนื่อยครับตอนนี้ครับ
โอ้โห
อยู่จัดการ
เดินขึ้นมาเลย
โอ้โหใหญ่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 สุดแล้วเนี่ย
อยู่จัดการอยู่
อุ้มขึ้นเลย โอ้ย
โอ้ย
อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้มัน
โอ้ย
พี่น้อง ตอนนี้
อันเดียวอันเดียว
โอ้ยพี่น้องครับเจ้าเยี่ยมครับ
ตัวใหญ่สุดของวันนี้ ตัวใหญ่สุดของวันนี้ครับ
ครับผม
โอ้ โห
ติดตามครับผมติดตามครับโอเคครับผม ไปเก็บกันครับ เช็คหน่อย
เทียบกับตัวก่อน พวกนั้นเป็น เด็กไปเลยอ่ะ โอ้
โอเคครับพี่น้องติดตามไหมครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
มาอีกแล้วครับมาแล้วอีกแล้ว
พี่น้องครับ
มาอีกแล้วครับ คันเบ็ดดูคันเบ็ดดูคันเบ็ด
เยี่ยมเยี่ยมเลย พี่น้อง
ไปเกี่ยวเบ็ดหมดแล้วน่ะโอ้ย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 
โอ้สุดยอดครับพี่น้องเลย โอ้นี่นะ
วิ่งผิวน้ำ
ตัวใหญ่อะ
วิ่งผิวน้ำ มาแล้วมาแล้วย้อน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 เบ็ดย้อนเบ็ด
เอ้ ย
ตึงๆไว้ย้อนเบ็ด
โอ้ โอ้
พี่น้องครับโอ้โห
ตัวใหญ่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 
โอ้พี่น้องครับเอาอีกแล้วครับพี่น้อง
ไปเลยไปเลย โอ้ยมันมาแล้วโอ้ย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ไหม วู้ฮู้
รู้พี่น้อง เป็นไงครับโอ้โห เจ้า
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง อีกหนึ่งครับ
โอ้ย พี่น้องครับผมมือนี้ครับ เอาครับพี่น้อง เจ้าครับผม
ตัวเท่าตัวเมื่อกี้เหรอ เท่ากันเลย
โอ้โห
โอ้สุดยอด
สองแต้มครับสองแต้ม
สองแต้ม
มือนี้ครับมือที่
สองแต้มงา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 มเลย
บุรุษจะแต้มนะครับติดตามมันครับต่อไปครับผม
ติดตามติดตาม
โอเคครับผมขอเก็บปลาครับผมโอ้สุดยอดเล้ยครับ
โอ ยดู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 
ให้พี่น้องบ้างนะพี่น้องมึงตัวใหญ่ป่ะพี่น้อง
อ่ะดูดู โอ้
โอ้
โห
ตัวทำผมนะครับ
ยกก็ได้ไหมต้องไหมเจ็บแขนไหมเจ็บแขนไหม
โอ้สุดยอดเลยครับผม โอ้ สุดยอดครับ
โอเค โอ้
เดี๋ยวผมขอเก็บปลากันนะครับผม ครับผมติดตามครับติดตามครับโอเคครับผม
ดูนั่นดูนั่น ไหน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 
อันนั้นครับคุณกะได้มาแล้วครับโอ้อันนั้นกะเสียมอนครับผม
โอ้ ย โอ้ยได้ไพ่
ไอ้นี่ไว้บวกแค่ไหน
บวกเลยเหรอ
ต่อไปครับ
นี่เลยมานี่เลย
โอ้
เดี๋ยวเอาเชือกกองก็ได้อยู่
เขาดูหน่อยดูหน่อยเขาดูหน่อยยกสูงหน่อยยกสูงเลย โอ้ย
จับเหยื่อปลอมเลย
อะไรไพมาเลยหวะ
สุดยอดครับ
โอ้ย
พี่น้องครับพานนุ่มมาแล้วครับพี่น้องพานนุ่ม
โอ้
มาแล้วอันนี้ปลายังครับปลายังอันนี้เพิ่นไปซิดเบ็ดเฮียปลอมมา เฮียปลอมมาครับ
เป็นไม่ได้อะ
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง โอเคครับติดตามครับอันนี้ต้องติดตามครับมือนี้ช็อตมันเลยพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ เดี๋ยวพานนุ่มเดี๋ยว ไปแล้วโอ้ครับพี่น้องครับโอ้ครับพี่น้องพานนุ่ม โอเคครับโอเคครับพานนุ่มครับ มึงครับป่ายังครับเป็นไงพาน
ลงน้ำมาน้ำที่
อู้ อุ้ย
ต้นไม้นี่
ป่าไผ่มาท่านมา พี่น้อง
เหยื่อปลอม
ชมครับชมชม เฮียปอมมันตีเฮียปอมมันยังมาตีผู้เดียวครับ มานครับพี่น้อง โอเคเลย เฮ้ยยกไว้พี่น้องมึงนะ
ไหนนม
เฮ้ยพี่น้องมึงนะเอาโชว์พี่โชว์น้องนะตัวซ้ำไหน ตรงเดเพิ่นพี่น้องก็เห็นว่าพี่น้องครับป่าไผ่แคนาดาครับผมอ๋อตูกไงเลย
โดนน้ำอะไรผลมันเลือดเต็มเลย
ยกขึ้นมา
โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บเรื่องนะครับผม โอเคครับผมเอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้วครับโอ้พี่น้องฟันหนุ่มเอาอีกแล้วครับ พี่น้องครับโอ้ยเอาอีกแล้วครับโอ้ยเอาอีกแล้วครับ มองเก้าครับมองเก้าโอ้ยกำลังถึงย่างไปเบิ้งป่านาดินครับ
ไปเหมือนกัน
เอาอีกแล้วครับ
โอ้ย
อุ้ยมั่นครับมือนี้ขั้นครับโอ้ยพ่อดงป่าบักคักครับมือนี้ครับ สุดยอดครับ โอ้ครับ โอ้ยกหน่อยพี่ ให้พี่น้องดูหน่อยพี่เร็ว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 
ไหนไหนไหน
เอ็ดงานแล้ว
โอ้ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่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 คันเบ็ดครับคันเบ็ดดูคันเบ็ดครับ
โอ้ย สุดยอดเลย ไปแล้ว
ไปแล้วลอดข้างนาลิงไปแล้ว เออ ดัน ดันดันดันผมก็กิน
เอ้ยไหนไหนไหน
เฮ้ยขาด
โอ้
ขาดขาด
ยเห็นไหมตัวเดียวกับผมแน่เลยอ่ะ
อยู่จังไหนก็อยู่มันขาด
โอ้ย
มันไปฆ่าหินมาครับผมโอ้ยเอาไหมเอาไหม
โอ้ยเสียดาย
โอ้พี่น้องครับเบ็ดขาดครับ
ไปมาต้นนะ
เบ็ดขาดเอาไหมครับเอาไหมพี่น้องเดี๋ยว
จับนิ้วชี้ผมโอ้โห
ตัวนี้ครับพี่น้องหันเบ็ดขาดเลยเอาไหมครับผม ติดตามครับติดตาม โอ้มั่นครับมื่อนี้ มาพอดงปลาครับผมโอเคครับ ติดตามกันเนาะครับเนาะ
ย้อนครับปลาย้อนปลาย้อน
โอ้ทำไมมัดเบ็ดแล้วอยู่เอาเบ็ด
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ดูคันเบ็ด
ยันพลาดนะอันนี้นะ เมื่อกี้พลาดไปแล้วพี่น้องอันนี้ยังไม่ได้พลาดนะบานนี่ ยังครับยัง โอ้ ยังไม่เข้าอยู่ครับเอ้ยไปแล้วสู้สู้ครับ นี่ครับโอ้ย ขั้นเบ็ดไว้พี่น้องเอ้ยขั้นเบ็ดนี่มาท่านนี้แล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้ยตัวใหญ่อยู่
มา มา
เออเนี่ย พอๆกับที่ผมหลุดเลยเนี่ย
มา พี่น้องหิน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  มา
ดูคันเบ็ดครับดูคันเบ็ด
เอามากินเลยวะ
เดี๋ยว ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
เนี่ยแล้ว โอเคพี่น้อง
ของห้าเลี้ยงอ่ะ
โอเคครับ เฮ้ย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 
ดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามา เออดึงเข้ามา
เฮ้ ย โอ้ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง จัดไป สุดยอดครับพี่น้องมื่อนี้มัดเบ็ดอีกครับแล้วเอาอีกแล้วครับโอเคครับติดตามครับผมเดี๋ยวขอเก็บไว้ครับติดตามครับผม โอเค จากมาหันเบ็ดขั้นนี้ครับมัดขั้นนี้แล้วมันขาดครับผม
อืม
นี่เบ็ดขั้นนี้มันขาดผมเลยดึกขั้นน้อยไปครับ แต่ว่า มันมากินกว้างครับผมโอเคครับเยี่ยม เอาเก็บปลาครับผม โอ้ย
มาแล้วครับมาแล้ว
พี่น้องพี่น้องโอ้ยเติบดินุ่ม เติบนึงอยู่
มาแล้วครับมาแล้วตัวใหญ่ครับ อุ้ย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 ดูน้ำดูน้ำดูน้ำ มาแล้วครับมาแล้ว ดูคันเบ็ดครับ
มา สุดยอดครับ
แต้มที่10ครับ
โอ้ครับพี่น้องอุ้ย เลี้ยงสอนว่าครับ ของแท้ครับผม โอเคครับ เก็บปลากันนะครับโอ้โหพี่น้องนี่พี่น้องดูตัวนี้ปะอยู่ โอ้ย
ไหน โอ้ย
เอาครับ ปวดพ่อออกหม้อหมกแตงเอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับเมืองครับพี่น้องเป็นไงครับตัวใหญ่ตัวน้อยครับเมื่อกี้เอาขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วกำลังสีลงเบ็ดเอาอีกแล้วครับ อู้ดงป่าครับมือนี้ครับผม อู้ว่าอีก15ที่สิกลับบ้านมาสั่นว่าฝึกลงไปกันตึมเลยครับผม อู้ คุณครับ เอาครับผม เบิ่งครับเบิ่งครับโอเคครับเบิ่งครับเบิ่งกันไปครับว่าตัวนี้คือตัวน้อยครับผมเอา โอเคครับผม เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ยสุดยอดเลยครับหลังโกงเลยเบ็ดอ่ะเอ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่เดินขึ้น
สายดิ
มาแล้วพี่น้อง
ค่อมสายกันเดี๋ยวมัน
พี่น้องแลนเลยพี่น้องมันแลนแข้งเลยโอ้สุดยอดเลยครับผม
ปล่อยให้วิ่งก่อนก็ได้
โอ้ครับผม เอามึงตัวปลาครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง ปลาธรรมชาติเลยเนี่ยครับ แต่ว่าน้ำมันนั่นบกเรามันเมื่อกี้เปลี่ยนหมายมาครับ อุ้ยแจ๋วเดินขึ้นไปเลยครับโอ้โหครับผมโอ้ย สนอยกให้พี่น้องบ้างนะครับยกให้พี่น้องบ้างนะ พี่ยกให้พี่น้องดูหน่อยให้พี่น้องดูหน่อยครับผม ให้พี่น้องดูหน่อยครับ
โอ้ให้พี่น้องดูเลย
โอ้สุดยอดครับผม เยี่ยมครับ โอเคครับ
เยี่ยมเลย
โอ้ขอเก็บปากเลยครับมื้อนี้โอ้ถือว่าหมานเติบอยู่ด้วยครับผม โอเคครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ว่าสิกลับบ้านแล้วครับมันก็ได้พอสมควรแล้วเนาะครับได้ นั่นแล้วได้หลายแล้วครับมาน้ำกัน4 คนครับ มื้อนี้ครับผม เดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์แล้วจะให้พี่น้องชมผลงานนะครับว่าได้จักแต้มมื้อนี้นะครับผม มาประมาณบ่ายโมงครับช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมง4-6 โมงแล้วครับ ประมาณตกอยู่นี่ประมาณ4 ชั่วโมงครับผมโอเคครับ โอเคครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องหลังจากเก็บอุปกรณ์แล้วก็
ที่มีบ่อเลี้ยงเหรอ
ไม่มี
มาเบิ่ง ผลงานกันครับมื้อนี้ครับแต้มครับนี่พานนุ่มครับ นี่พานนุ่มครับพานบิวครับผมกำลังสิเอาปลาขึ้นมาจากน้ำครับผม
โอ้ยระวังมันขาดเด้อ
มึงครับ
ระวังเหยียบขาดเด้อ
โอเคครับ เบิ่งกันครับว่าได้แต้มครับ
เป็นไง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 
นี่พานบิวครับผม นี่พานนุ่มครับ
สุดยอดสุดยอด
พานนุ่มโอขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งแน่น่ะนะ
เอา
เดี๋ยวนับให้พี่น้องเบิ่งความว่าได้ยักแต้มมือนี่
หนึ่งสอง
เดี๋ยวพานนุ่มนะ
สาม
เอามาเลี้ยงกันไว้นะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยเอาปรากฏดิ
11 12
เอาปรากฏตัวนี้
13 14 15ตัวครับวันนี้
สุดยอดครับหมายเด็ดครับพี่น้องเอานับให้พี่น้องเบิ้งครับ
15ตัวครับ
ตัวใหญ่สุดเป็น
เบิ้งครับผม ได้ตัวครับ 1 2 3 4 5 6
15 ตัว
7 8 9 10 11 12 13 14
ปรากฏติดสองตัว
5
15 ครับผม
ตัวนี้
โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็
16ตัว
ขอฝาก
16
นี่อีกตัวนึงนี่
ไว้เท่านี้นะครับผม
ตัวเล็กอีกตัว
ว้าตัวนี้กินเนื้อปลอมเนื้อนี่
ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปที่ เบื้องคลิปนี้แล้วขอกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับผม
กดกระดิ่งติ้งติ้ง
มีหยังสอบถามหรือมีหยังจะแนะนำ
ติ้งติ้ง
ในช่องลูกชาวนา channel ขอคอมเมนต์ในด้านล่างนะครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผมโอเคครับ
ผลปลาใช้กระสอบบาน
เอาตอนนะ นี่ครับพานนุ่มนี่พานบิวครับผม แจ๋วครับ